กำลังจะสุกแล้วไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง MooBaby นะคะ วันนี้นะเราจะพาทุกคนมากินปิ้งย่างเกาหลี แล้วก็เป็นฮอตพอตในร้านเดียวกันนะที่อเมริกานะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในร้านจะเป็นยังไง อร่อยไหม เกาหลีจริงเปล่า <laughs> อันนี้คืออาหารที่เราออเดอร์มาทั้งหมดเมื่อกี้
อะไรออเดอร์กันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
หมูกระทะ I don't know no steak
You can order as much as you want, but you have to eat all of it. นี่กำลังจะสุกแล้วไม่รู้รสชาติเป็นยังไงนะ อันนี้เนื้อไม่ใช่หมู
แซลมอนทำไมมันตอนเดียวเองอะ นั่นน่ะสิ
ก็สั่งเพิ่มสินี่
แค่นี้ไม่พอกินเราหรอก
โอเคอยู่นะ มันเป็นเหมือนเนื้อสเต็ก
จริงเหรอ เพราะว่าเราไม่รู้
You eat now, or you want more? I will give you more.
Yeah.
You want more? No problem. Give me a second. And when you finish this one, let me change the new grill for you. This is one you got it.
เขามาถามว่าจะให้เขาย่างให้ไหมเด้อ <laughs> นี่กิมจิขอเพิ่มมา นี่ตอนนี้เขาจะมาเปลี่ยนเตาให้เหมือนที่ไทยอ่ะแบบว่าเปลี่ยนเตาให้
You want the spicy chicken or want regular chicken? You want the spicy chicken or you want regular chicken? Sorry about it.
<laughs> ตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะย่างให้
On the green, you do have the fat on it, but I will pare the fat after you cook, so I can, so he will can eat it.
มีโอปป้ามาย่างให้นะ
You can you finish yet? Because when you eat white guy, you will be full and you cannot eat more meat, you know. Medium well.
ไม่เป็นไรหนู
You can try one. Just one is good. Just try one.
Thank you.
You can order the meat.
พาฝรั่งมากินบาร์บี Korean BBQ ครั้งแรก
ไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงอยากพาเขามากิน นี่อันนี้ที่เมื่อกี้
I don't know.
What's that?
เขาย่างมาให้นะ คะ
I I don't know. You ask me. I thought that somebody gonna cook for me.
You okay with the beef, eh? You good with the beef or you don't?
โอ้แต่พอเขาเอามันออกแล้วมันดูดีขึ้นเยอะเลย Yeah. You can keep some fat for her. She love it. I just smell it. I full already. This one have fat, give to her.
This one.
<laughs> Yeah.
อันนี้คือเนื้อที่ย่างมาเมื่อกี้นะทุกคน ไม่มีมันเลย
นี่ไงมีตรง
เศร้ามากเลยทุกคน ทำไมเราต้องกินปิ้งย่างแบบ healthy อ่ะ นี่กิมจิ
I can make this up.
ฮะ Yeah, yeah.
แต่น้ำจิ้มมันแอบแอบเค็มนิดนึงอะ
Business เขาถามว่า
I was asking
น้ำจิ้มอันนี้ดีกว่า
Who's business?
Because I told client I
ฟักทอง
like to speak to somebody who's the right way. We're, we're playing
แล้วฟักทองย่างเนี่ยอร่อยมากเลยนะทุกคน ถ้าไม่เคยกินต้องลองแล้วชอบมาก
No, the real without paying thousands and thousands.
ตอนนี้หม้อย่างเราสวยมากเลยอ่ะ
เต็มจานเลยตอนนี้กินไม่หมดแล้ว ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ
ลองเขาลงไฟไง
ก็คือตกคนละสามสิบกว่าดอลลาร์นะ
ก็เลยขำๆกันไงว่า
ก็คือกินเท่าไหร่ก็ได้สามสิบ
ถามว่า
กว่าดอลลาร์ก็คือประมาณ
อะไรวะอะไร
เก้าร้อย กว่าบาทนะในประเทศไทย มีเวลากินสองชั่วโมงนะคะ
เราก็ไปบอกกันว่าว่า
ถ้าเกิดว่าเหลือ
ของนางรู้
ก็จะโดนปรับ
ตอนตอนเราเข้ามาเนี่ย
อิ่มมากเลย รสชาติก็โอเค โอเคนะ ก็ถ้าเกิดว่า หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า นี่เขามี Happy Birthday ให้ด้วย
นี่เค้กอะไรเนี่ย
Mango จ้า